โควิด-19 โควิด-19 Season 3 Season 3มีสายพันธุ์อะไรกันบ้าง มีสายพันธุ์อะไรกันบ้าง ที่ต้องระวัง ไปดูกันสายพันธุ์ที่หนึ่งสายพันธุ์แกมมามาจากบราซิล จากบราซิลรุนแรงกว่าสายพันธุ์อื่น รุนแรงกว่าสายพันธุ์อื่น ระวังตัวป้องกันตนเองสายพันธุ์ที่สองสายพันธุ์อัลฟามาจากอังกฤษ จากอังกฤษแพร่กระจายได้ง่ายได้แพร่กระจายได้ง่ายได้ ต้องระวังป้องกันตนเองสายพันธุ์ที่สามสายพันธุ์เดลต้ามาจากอินเดีย จากอินเดียลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ดีลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ดี ระบาดเร็ว ต้องระวังสายพันธุ์ที่สี่สายพันธุ์เบต้าจากแอฟริกาใต้ แอฟริกาใต้แพร่เชื้อได้เร็วไวแพร่เชื้อได้เร็วไว ต้องระวังป้องกันตนเองทั้งสี่สายพันธุ์ทั้งสี่สายพันธุ์ในไทยที่ต้องระวัง ต้องระวังใน Season 3ใน Season 3อย่าลืมใส่แมสก่อนออกจากบ้าน
ก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมใส่แมส พกเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวไปด้วยนะคะ กศน.ห่วงใย ร่วมต้านภัยสู้โควิด -19 เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ
โควิด-19 โควิด-19